วันนี้นะครับโตโยต้ากาญจนบุรีครับเราก็มาทำกิจกรรมสังคมสัมพันธ์ครับกับโรงเรียนบ้านโคราชเป็นกิจกรรมที่เอาเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมามอบให้กับโรงเรียน จริง ๆ แล้วต้องเกริ่นก่อนว่าบริษัทของเรานะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนคอมพิวเตอร์เป็นรอบนะครับเป็นรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะครับก็ถึงรอบที่เราต้องเปลี่ยนพอดีปกติเราก็อาจจะขายออกไปนะครับแต่ว่าปีนี้เราก็มีโครงการที่จะเอาคอมพิวเตอร์มาให้กับโรงเรียนที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับ เราจึงนำคอมพิวเตอร์นะครับมามอบให้กับโรงเรียนบ้านโคราชนะครับซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 95 คน แต่ว่าไม่มีคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเลยครับเราก็เลยมองว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญในการทำงาน แล้วก็สำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับก็ควรจะมีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะมีโอกาสมากขึ้นในอนาคตนะครับเราก็เลยนำคอมพิวเตอร์มามอบให้กับโรงเรียนทั้งหมด 10 เครื่อง รวมถึงลงโปรแกรมต่างๆนะครับที่สำคัญเลยก็คือโปรแกรมพิมพ์ดีดนะครับถ้าน้องๆสามารถที่จะพิมพ์ดีดได้ ผมเชื่อว่าในอนาคตน้องๆก็จะมีโอกาสมากกว่านักเรียนคนอื่นๆนะครับที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น แล้วก็ใน โลกสมัยนี้นะครับถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ไม่ได้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็ทำให้ลดโอกาสของตัวเองด้วย ก็เชื่อว่าในการมามอบคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนบ้านโคราชครั้งนี้นะครับจะทำให้น้องๆนะครับมีโอกาสที่จะเข้าถึง โลกออนไลน์ หรือว่าอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น รวมถึงได้ฝึกทักษะการพิมพ์ดีดเพื่ออนาคตของน้องๆต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พิมพิชาบุญสืบสันติค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคราชค่ะ โรงเรียนบ้านโคราชของเรามีนักเรียนจำนวน 95 คนค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ตำบลรางหวาย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เนื่องจากโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการสอนเป็นอย่างมาก วันนี้ต้องขอขอบพระคุณบริษัทโตโยต้ากาญจนบุรีเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มอบคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่องให้กับโรงเรียนของเราค่ะ ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ